สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิง ศาสนานะครับ เป็น มหาเจดีย์ มงคลวัดอะไรนะเนาะจำไม่ได้ อันนี้นะครับไกด์
เจดีย์พระมหามงคล
วัดอะไรนะครับ
วัด เจดีย์พระมหามงคล
นี่คือความยิ่งใหญ่ขององค์เจดีย์นะครับจนถึงยอดนู่นเลย องค์ใหญ่มาก กล้องเรานี่จับไม่หมดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ ก็จะมีลักษณะองค์เจดีย์เลยที่เล็กย่อมลงมานะครับ เรียงรายอยู่รอบๆทั้งหมด ก็เป็นลักษณะ สวนโดยรอบ นะฮะตรงด้านตรงกลางทางออกนี่ก็จะเป็นน้ำพุ นะครับ ลักษณะนี่ สถาปัตยกรรมคล้ายๆ เหมือนออกไปทางขอมนะฮะแต่ก็ไม่แน่ใจ นะครับลักษณะ สวนมีสวนใบเดี่ยวด้วย นี่เป็นรอบบรรยากาศรอบๆนะฮะนี่ก็จะเป็นองค์เจดีย์ย่อยองค์หนึ่ง ค่อนข้าง ใหญ่โตสวยงามมากนะครับ นี่เป็นองค์เจดีย์หลักที่เราสามารถขึ้นไปถึง บริเวณนี่ครับปล่องตรงกลาง ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ใครมีโอกาสนะครับแวะมา จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะ พยายามหาโอกาสมาแวะกันที่นี่นะครับ แล้วก็จะกลับแล้วนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพมีความสุขทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับ